The most obsolete idea is go to school, get a job, work hard, save money, get out of debt, and invest for the long term in the stock market. See, why would you save money when they're printing trillions of dollars? The gap between the 1% and 99% is massive. You see, it's not just money. You have to step back and look at the bigger picture.
So what do you do?
วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวที่มีพลังมากจากหนังสือชื่อดัง Rich Dad Poor Dad หรือพ่อรวยสอนลูกของ robert kiyosaki หนังสือเล่มนี้ไม่ใช่แค่คำแนะนำด้านการเงิน แต่ยังเป็นแนวทางที่เปลี่ยนมุมมองและวิธีคิดเกี่ยวกับความมั่งคั่งในชีวิตของเรา คิโยซากิเติบโตขึ้นในสองครอบครัวที่มีพื้นฐานการเงินที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน เขามีพ่อจนซึ่งเป็นข้าราชการที่มีการศึกษา แต่ในขณะเดียวกันกลับประสบปัญหาทางการเงินอยู่เสมอ พ่อคนนี้ทำงานหนักเพื่อให้ครอบครัวมีชีวิตอยู่ได้ แต่ก็ต้องมุ่งมั่นกับความกังวลเรื่องเงินตลอดเวลา แม้จะมีการศึกษาและความพยายาม แต่เขายังคงอยู่ในวงจรของการทำงานเพื่อเงิน ในขณะที่พ่อรวยของเขากลับไม่มีการศึกษาในระบบ แต่เป็นเจ้าของธุรกิจที่ประสบความสำเร็จและร่ำรวย เขาสอนคิโยซากิถึงความสำคัญของการลงทุน การสร้างรายได้จากทรัพย์สินและการมองเห็นโอกาสที่ผู้อื่นมองข้ามไป พ่อรวยทำให้เขาเข้าใจว่าการมีเงินไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุด แต่การมีความรู้และการลงทุนในตัวเองคือกุญแจสู่ความสำเร็จ คิโยซากิกล่าวว่าการมีการศึกษาสูงไม่รับประกันว่าคุณจะร่ำรวย นี่คือข้อคิดที่เขาได้รับจากพ่อของเขา และเป็นสิ่งที่เขาต้องการสื่อสารกับผู้อ่าน หนังสือเล่มนี้นำเสนอความคิดที่ท้าทายแนวคิดเดิมๆ ว่าความสำเร็จทางการเงินต้องมาจากการศึกษาในระบบเท่านั้น แต่ยังมาจากการเรียนรู้ที่จะสร้างและบริหารทรัพย์สินอย่างชาญฉลาด วันนี้ผมได้สรุปเนื้อหาสำคัญสำคัญมา 3 บทเรียน ลองไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง บทเรียนแรกที่เขาได้เรียนรู้คือ อย่าทำงานเพื่อเงิน แต่ให้เงินทำงานเพื่อคุณ คิโยซากิสอนเราว่า ในชีวิตประจำวันคนจำนวนมากใช้เวลาและพลังงานในการทำงานหาเงิน แต่กลับพบว่าเวลาและพลังงานที่ทุ่มเทไปนั้น กลับไม่คุ้มค่ากับผลตอบแทนที่ได้รับ หลายคนทำงานอย่างหนักเพื่อให้ได้เงินเดือนที่แน่นอน แต่สุดท้ายก็ยังอยู่ในวงจรของการเป็นหนี้และการใช้จ่ายที่ไม่มีที่สิ้นสุด คิโยซากิได้เห็นว่าการทำงานเพื่อเงินนั้นทำให้เขาต้องใช้เวลาและพลังงานมากมาย แต่ไม่สามารถสร้างความมั่งคั่งในระยะยาวได้ เมื่อเขาเริ่มมองหาวิธีการที่ทำให้เงินทำงานแทนตัวเขา ด้วยการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ เขาได้ศึกษาแนวทางการลงทุนและการบริหารจัดการเงินอย่างจริงจัง ซึ่งทำให้เขาเห็นถึงความแตกต่างของการใช้เงินในลักษณะที่เป็นทรัพย์สิน กับการใช้จ่ายในสิ่งที่เป็นหนี้สิน เมื่อคิโยซากิเริ่มลงทุนในบ้านเช่าที่สร้างรายได้ให้เขาในระยะยาว เขาเลือกซื้อบ้านในพื้นที่ที่มีการเติบโตทางเศรษฐกิจ และมีความต้องการที่อยู่อาศัยสูง เขาปล่อยให้คนเช่าบ้านนั้นทำให้เขามีรายได้จากค่าเช่าในแต่ละเดือน และในเวลาไม่นาน เขาเริ่มเห็นผลตอบแทนจากการลงทุนที่มีประสิทธิภาพ นั่นคือการปล่อยให้เงินที่เขาลงทุนทำงานเพื่อสร้างรายได้ที่สม่ำเสมอให้กับเขา โดยไม่จำเป็นต้องใช้เวลาหรือพลังงานมากมายเหมือนตอนที่เขาทำงานเป็นพนักงานขาย คิโยซากิสอนให้เราเข้าใจว่าเมื่อเราเลือกที่จะทำงานเพื่อเงิน เรากำลังตั้งตัวอยู่ในสถานะที่ถูกจำกัดในการเจริญเติบโตทางการเงิน แต่การปล่อยให้เงินทำงานแทนเรา จะเปิดโอกาสให้เรามีเวลามากขึ้นในการมองหาทางเลือกใหม่ๆในการสร้างทรัพย์สิน ในช่วงเวลาที่เขาสร้างรายได้จากอสังหาริมทรัพย์ เขายังได้ใช้เวลาในการศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับการลงทุนในตลาดหุ้นธุรกิจ และวิธีการสร้างระบบที่สามารถทำงานได้ด้วยตัวเอง คิโยซากิย้ำว่า ถ้าคุณไม่สามารถสร้างรายได้จากการนอนหลับ หรือไม่สามารถให้เงินทำงานแทนคุณ คุณจะต้องทำงานหนักตลอดชีวิต นี่คือข้อความที่ทำให้เขาและผู้คนอีกมากมายเริ่มหันเหความคิด เกี่ยวกับวิธีการสร้างความมั่งคั่ง บทเรียนที่ 2 คือการเข้าใจว่าทรัพย์สินและหนี้สินนั้นแตกต่างกัน robert kiyosaki ชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของการรู้จักว่าอะไรคือทรัพย์สินและหนี้สิน โดยเขาอธิบายว่าทรัพย์สินคือสิ่งที่สร้างรายได้ให้เรา ในขณะที่หนี้สินคือสิ่งที่ทำให้เราต้องจ่ายเงิน นี่คือแนวคิดพื้นฐานที่สามารถเปลี่ยนแปลงวิธีที่เรามองเงินและการลงทุน คนทั่วไปมักมีความเข้าใจผิดเกี่ยวกับทรัพย์สินและหนี้สิน ตัวอย่างที่ชัดเจนคือการซื้อรถยนต์ใหม่ หลายคนเชื่อว่ารถยนต์เป็นทรัพย์สิน เพราะมันมีมูลค่าในตัวเอง แต่ในความเป็นจริงรถยนต์กลับกลายเป็นหนี้สินที่ต้องการค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษา เช่นประกันภัยค่าบำรุงรักษาและค่าเชื้อเพลิง ดังนั้นแทนที่รถยนต์จะสร้างรายได้ให้เรามันกลับสร้างค่าใช้จ่ายที่ทำให้เราอยู่ในสภาพการเงินที่ไม่มั่นคง คิโยซากิยกตัวอย่างว่า คนรวยมักจะมองหาทรัพย์สินที่สามารถสร้างรายได้ให้พวกเขา ตัวอย่างเช่นการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งมีแนวโน้มที่จะเพิ่มมูลค่าในระยะยาว และสามารถสร้างรายได้จากการเช่า ในขณะที่คนทั่วไปอาจใช้เงินไปกับการซื้อรถยนต์ หรือสินค้าฟุ่มเฟือย ที่ไม่สามารถสร้างรายได้ให้พวกเขาได้ คิโยซากิยังเน้นถึงความสำคัญของการลงทุนในหุ้นหรือธุรกิจ โดยเมื่อเขาลงทุนในหุ้นเขาจะเลือกหุ้นที่มีแนวโน้มเติบโตและสามารถสร้างรายได้ในระยะยาว เขาใช้เวลาศึกษาแนวโน้มตลาดและทำการวิเคราะห์ เพื่อให้แน่ใจว่าเงินของเขาจะถูกใช้ไปในที่ที่ถูกต้อง แทนที่จะใช้เงินเพื่อซื้อสิ่งที่ทำให้เกิดค่าใช้จ่ายสูงในชีวิตประจำวัน นอกจากนี้คิโยซากิยังเสนอว่า ความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับการเงินและการลงทุน คือทรัพย์สินที่มีค่าอย่างยิ่งในชีวิตของเรา เมื่อเรามีความรู้เราจะสามารถแยกแยะได้ว่าอะไรคือทรัพย์สินและอะไรคือหนี้สิน และสามารถตัดสินใจได้อย่างชาญฉลาดในการสร้างความมั่งคั่งในระยะยาว การรู้จักความแตกต่างระหว่างทรัพย์สินและหนี้สิน ไม่เพียงแค่ช่วยให้เราตัดสินใจได้ดีขึ้น แต่ยังช่วยให้เราสามารถสร้างกลยุทธ์ทางการเงินที่ยั่งยืนและมีประสิทธิภาพ ซึ่งในที่สุดแล้วจะนำไปสู่ความมั่งคั่งที่แท้จริง และบทเรียนที่ 3 บทเรียนสุดท้ายสำหรับวันนี้คือ ทำงานเพื่อเรียนรู้ไม่ใช่ทำงานเพื่อเงิน robert kiyosaki แนะนำแนวคิดที่สำคัญในการสร้างความมั่งคั่งว่า แทนที่จะมองหางานที่มีเงินเดือนสูงๆ ควรมองหางานที่ช่วยให้เราได้เรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ที่มีความสำคัญต่อการสร้างความมั่งคั่ง เขาเชื่อว่าการลงทุนในความรู้และทักษะที่เหมาะสม จะเปิดโอกาสให้เราเติบโตในเส้นทางอาชีพและการเงินของเรา คิโยซากิยกตัวอย่างจากประสบการณ์ส่วนตัวของเขา เมื่อครั้งที่เขาทำงานในบริษัทขายประกัน เขาไม่ได้มองว่าการทำงานนี้เป็นเพียงแค่การทำงานเพื่อเงิน แต่กลับมองว่ามันเป็นโอกาสที่ยอดเยี่ยมในการเรียนรู้ทักษะที่สำคัญ เช่นการขายการเจรจาและการทำธุรกิจ เมื่อเขาทำงานในตำแหน่งนี้ เขาได้เรียนรู้วิธีการที่ธุรกิจดำเนินไป และเข้าใจถึงกระบวนการในการสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้า ในระหว่างที่ทำงานคิโยซากิยังได้เรียนรู้ถึงคุณค่าของการสร้างเครือข่าย ซึ่งเป็นทักษะที่ไม่เพียงแต่มีความสำคัญในการทำธุรกิจ แต่ยังเป็นสิ่งที่จำเป็นในทุกด้านของชีวิต การมีเครือข่ายที่แข็งแกร่งสามารถช่วยเปิดประตูให้เราเข้าถึงโอกาสใหม่ๆ และเพิ่มโอกาสในการประสบความสำเร็จ นอกจากนี้คิโยซากิยังได้เรียนรู้ถึงความสำคัญของการคิดอย่างสร้างสรรค์และการแก้ปัญหา เขาต้องเผชิญกับความท้าทายมากมายในงานขายประกัน ซึ่งช่วยพัฒนาเขาให้เป็นนักคิดที่มีความสามารถในการแก้ไขปัญหา และหาวิธีที่ดีที่สุดในการตอบสนองความต้องการของลูกค้า สิ่งนี้ทำให้เขาสามารถสร้างกลยุทธ์ที่มีประสิทธิภาพในการขายและการตลาด คิโยซากิสรุปว่า การทำงานเพื่อเรียนรู้จะทำให้เรามีคุณค่ามากกว่าการทำงานเพียงเพื่อเงินเดือน เขาเชื่อว่าหากเราสามารถเรียนรู้และพัฒนาทักษะในงานที่เราทำ มันจะเป็นการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนที่สูงในอนาคต ไม่เพียงแต่ในด้านการเงินแต่ยังรวมถึงการพัฒนาตนเองและการเติบโตในอาชีพการงาน สุดท้ายนี้จงเริ่มสร้างอนาคตที่คุณต้องการ วันนี้คุณได้เห็นถึงพลังของการเปลี่ยนแปลงแนวคิดที่ robert kiyosaki สื่อสารใน Rich Dad Poor Dad ว่าความมั่งคั่งไม่ได้มาจากการทำงานหนักเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากการทำงานอย่างชาญฉลาดและการเรียนรู้ที่จะให้เงินทำงานแทนเรา สิ่งสำคัญที่สุดคือการเปลี่ยนแปลงมุมมองเกี่ยวกับการเงินและการลงทุน การลงทุนในความรู้และทักษะ จะทำให้คุณสามารถสร้างโอกาสใหม่ๆ ในการสร้างความมั่งคั่งในอนาคต อย่าลืมว่าคุณคือผู้สร้างอนาคตของตัวเอง และมีพลังในการเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดียิ่งขึ้น เริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงวันนี้ ตอนนี้ถึงเวลาที่จะเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ ขอให้คุณไม่รอช้าเริ่มต้นศึกษาความรู้ด้านการเงิน และเปิดใจเรียนรู้จากผู้ที่ประสบความสำเร็จในเส้นทางที่คุณต้องการ เดินหน้าลงทุนในสิ่งที่จะสร้างรายได้ให้กับคุณ ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์หรือหุ้น หรือการพัฒนาตนเองในด้านต่างๆ วันนี้คือวันเริ่มต้นของการเดินทางสู่ความสำเร็จทางการเงินของคุณ อย่าปล่อยให้ข้อจำกัดใดๆมาเป็นอุปสรรค ค้นหาความรู้ใหม่ๆ ลงมือทำและมุ่งมั่นในการสร้างอนาคตที่คุณต้องการ คุณมีพลังในการสร้างความมั่งคั่งและชีวิตที่ดีกว่าเดิม ร่วมกันสร้างอนาคตที่สว่างไสวไปด้วยกัน นี่คือ 3 บทเรียนสำคัญของหนังสือเล่มนี้ แต่ถ้าหากคุณอยากให้มาเล่าเนื้อหาส่วนที่เหลือของหนังสือ ช่วยกันกดไลค์ให้มากกว่า 3,000 ไลค์ แล้วผมจะทำวิดีโอต่อไปของหนังสือเล่มนี้ให้ครับ